นครสวรรค์เมืองแห่งสวรรค์
กินไปดูอุ้ยอ้วนจังเลย
ปังอ่ะ
มันอาปาก
ว้าว
โอ้ยขบวนที่เรากำลังจะเห็นเตรียมกดไลค์กดแชร์เลยค่ะเยี่ยวแตกค่ะ
ไม่ถ้าเกิดคนไม่กดไลค์เนี่ย YouTube จะดับเลย
จะไม่ให้เห็นคนที่กดไลค์จะได้เห็นฟุตต่อไป
ใช่ นี่รู้ไหมเนี่ยมาที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยบ้านเกิดฉันนะ
อ่าเกิดทุกที่
ไม่ถ้าอ่ะถ้าทุกคนนะคะไปย้อนดูที่ใบเกิดของเอลี่เนี่ยดิฉันเกิดที่โรงพยาบาลแม่และเด็กนครสวรรค์
แล้วเขาจะไปย้อนดูจากตรงไหนได้บ้าง
เออ
ไม่ใช่ความน่าภาคภูมิใจนะเท่ากับสลกบาทไม่มีโรงพยาบาล
เออแล้วมันเกิดไกลจังอะ
มันมีแต่ว่าแม่ฉันอดทนเพราะว่านครสวรรค์เมืองแห่งสวรรค์ดิฉันนางฟ้าเกิดที่นครสวรรค์แค่นั้น That's all
เออมึงสวรรค์แต่มึงนรกสุดเลยค่ะ
อย่าทะเลาะกัน
แม่หนูพูดกันอย่างนี้
ทำไมเรื่องอะไรคะเด็กเวร
วันนี้อยู่นครสวรรค์พี่มิกก็มา
เนี่ยนะยังไม่เปิดรายการเลย
เอาเลย
มันไม่มีคนพูดก้อนแล้วนะคะ
อ๋อไม่มีวันนี้ไม่มี
เอาวันนี้พี่นัดไปไหนพี่เอิร์
อ๋อพี่น้องบอกว่าพี่นัทติดภารกิจใหญ่
คือมันเป็นนครสวรรค์คนอย่างอีนั้นไม่เหมาะกับสวรรค์สวรรค์แล้วต้องเป็นเรานี่แหละที่โฮรายการที่เมืองนครสวรรค์
อ้าวซูมหน้านางฟ้าหน่อยไปซูมหน้านางฟ้าหน่อย เขาคนจะได้รู้นางฟ้า
เพลงมาเพลงมา ที่แท้ธิดาเทพก็กลัวตายเป็นด้วยเส้นนั้นก็ไม่ต่างอะไรจาก
เส้นนั้นได้ยังกา
กับ
เส้นนั้นบอก
แล้วใครสูงกว่าล่ะ
ปึ้งตาเดตาเดเด
มันมัน
ตาเดตา
มันมันสวย
ดี
มันโยชิปะ
เหมือนแต่ที่เราทำคือเราต้องไปไหว้
สักการะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศาลหลักเมืองของนครสวรรค์เวลาเรามาที่ไหนเราก็ต้องแบบ
แวะศาลหลักเมือง
ใช่
ดูไหมที่นี่ชื่อเขาอะไร
เขาอะไรจ้าไม่ได้ไปที่น้องอยู่แค่นี้
เขากบ
เยอะแกกลัวไหมชื่อเขากบ
เขากบที่นี่ชื่อเขากบเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีกบร้อยล้านตัวเกิดที่นี่แล้วแล้วกบที่เกิดที่เนี่ยเขาก็แพร่กระจายไปทั่วประเทศไทย
ไม่ใช่
แล้วกบใส่เสื้อผ้าด้วยเหรอ
เขาบอกว่า
สภาพหน้ามึงเหมือนกบสุดเลยค่ะ
เจตู
เคโล
ไอ้ที่ยังไม่ใช่
บอกกูเป็นเค
ให้เทียบดูตอนหนึ่งยังไม่ใช่
ย้อนย้อน
ไม่ใช่
โอ้โห
ตัวเอง
อั
อันนี้ฉัน
อย่างเงี้ยผ่านเพชรบุรีไม่ได้โดนเขาจับทำแกง
มึงค่ะอีดอกไม่ใช่กู
อ่ะทำอย่างนี้ดิ
ไม่ทำ
ทำรอบหนึ่งทำรอบหนึ่ง
มึงเหมือนสุด
ทำทำ
ไม่ทำ
โอ้
ในเงาดิ
เออเนี่ย
เยอะมาแล้ว
ใช่เลย
อีโตมาแล้วอีโตมาแล้วนี่
ใช่เลย
เราอย่า
มาอยู่ฝั่งนี้
เพราะเรา
สภาพมึงเหมือนสุดค่ะ I'm not a frog ฉันไม่ใช่กบนะ วันนี้นะคะดิฉันก็พาเพื่อนๆเนี่ยมาเทศกาลงานงิ้ว
ประจำปี
เป็นประจำเนี่ยเขาพูดถึงงานงิ้วมาตลอด
ค่ะ
มันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก
ใช่เป็นงานประจำปีชื่องานแบบแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ คือสมัยก่อนเนี่ยนครสวรรค์จะใช้ชื่อว่าเมืองปากน้ำโพ เออวันนี้จะได้ดูมังกร
จะมีมังกรยาวมาก
ใช่ใหญ่มาก
ให้คนเป็นแบบเป็นร้อยๆแบบ
เอาเป็นว่าวันนี้เราต้องไปเห็นภาพเหล่านี้แหละวันนี้เราก็เลยมาสักการะก่อนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในการถ่ายทำในวันนี้ค่ะ
ไม่แล้วก่อนเดินขบวนเราต้องแวะไปที่ไหนคะเพื่อความสวยงาม
คือฉันว่าเราต้องไปเผยโฉมให้คนปากน้ำโพเขาท่านรู้เนี่ยเราต้องมีร่างกายที่เพียบพร้อมนะ
ที่ไร้ขน
ก่อนแม่
ก่อนที่จะเริ่มแต่งตัวฉันว่าเราต้องไปกังนำคลินิกก่อนดีกว่ากลัวโป๊
เธอจะเดินทางไปยังไง
ฉันเดินไปจ้ะ
ไม่ได้ ที่นี่เมืองนครสวรรค์ พวกเราคือนางฟ้าเราต้องมีอบิงดะบิงดะบุงดะบัง ฉันจะไปถึงในตอนอย่างเงี้ย
เอาปะเอาจริงนะฉันไม่รู้จักแกเลยจะมาเจอเพราะว่าอีนี่เล่นยา แบบบางทีพูดเลยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อาบ้าดะบีดะโบดะเบ พวกเราไปที่กังนัมคลินิก เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วฉันมีพลังจริงๆอ่ะเดี๋ยวฉันเดินไป โอเค กังนัมคลินิกนี่ไงมีหลายสาขาทั่วประเทศไทย
นี่
แม่
สี่สิบสาขาทั่วประเทศจริงด้วย
ว้าว
ว้าย
เฮ้ยนครสวรรค์ก็มีเหรอเนี่ย
บ้านแก
รู้ไหมว่าฉันไม่ได้มาบ้านไหนเขามีเซ็นทรัล
อ้าว
แล้วทำไมเขาต้องขออนุญาตกันไง
เออ
คุณตูคะขอสร้างเซ็นทรัล
ใช่
แกเป็น
แกเป็นใครเนี่ยแกเป็นเฟยหรือไม่กุยเฟย
แต่ว่าไม่น่าเชื่อเนาะมีถึงนี่เลยคือเรียกได้ว่าอยู่จะไปเหนือใต้ออกตกเขามีเยอะแยะมากถึงสี่สิบสาขาทั่วประเทศไทย
ใครที่สนใจนะคะอยากจะมาเลเซอร์ขนนะคะแบบว่าดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ยี่ตูนครั้งแรกเขาให้ฟรีเลยเพียงแค่คุณนะคะ add ไลน์ที่ไลน์แอดกังนำค่ะย้ำนะว่าครั้งแรกฟรีไปเลยนะคะกับบริการเลเซอร์ขนรักแร้มูลค่าหกเก้าเก้าค่ะ
และที่สำคัญนะน้องไอแคร์สำหรับใครที่ไม่เคยใช้บริการเลยเขาใช้เป็นเครื่อง Long Pulse เอ็น ดี แยก
ใช่
คือเขาจะเลเซอร์เข้าลึกถึงรากถึงโคนเลย
ใช่ค่ะ
เครื่องละสองล้านห้าโอ้ยขนลุกถึงจะไม่มีขนเราก็ตามแต่ว่ามาเลเซอร์ที่นี่หลักร้อยเธอ
เครื่องนี้นะเป็นเครื่องเลเซอร์ที่สามารถยิงลงลึกไปถึงรากขนจริงๆค่ะระวังผลได้เลยว่าเวลาหลังเลเซอร์เนี่ยจะเรียบเนียนเลยนะคะกำจัดขนได้จริงบอกเลยนะคะว่าตัวนี้คือตัวตำนานตัวที่ดังที่สุดของกังนำคลินิกเลยนะคะใครที่แบบว่าเฮ้ยสงสัยว่าเอ้ยไอ้พวกเลเซอร์ที่ซื้อทำที่บ้านอย่างเงี้ยจะเห็นผลไหมอย่างนั้นระวังควรจะเป็นขนคุณนะคะที่นี่เนี่ยเขามีผู้เชี่ยวชาญ
ส่วนใครที่เป็น introvert ก็สามารถไปกังนำคลินิกได้เพราะเขามีคาถาสำหรับคนที่ไม่ชอบพูดคุย
คือถ้าลูกค้าเข้าไปแล้วถือกระทาให้รู้ว่าอ๋อฉันมีคอร์สแล้วฉันอยากอยู่กับตัวเอง
อย่างฉันใช้บริการฉันก็ติดใจเนี่ยเขาก็เลยอยู่คู่กับพี่หวีมา ปีกว่าละ
ใช่
เพราะกังนำคลินิกใครๆก็สวยได้
ยิ่งเรื่องขนต้องยิ่งไว้ใจกังนำเขานะ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้ววันนี้ก่อนเราจะไปแต่งตัวต้องมาจำจัดขนก่อน
ใช่ไปถึงคิวแกแล้วไป
ใครห้ามเอาจระเข้มาหลอกไอ้ตูนนะไม่เอานะ
ไม่มัน
ไม่เล่น
ปลาข้างในที่เข้าอ่ะ
ไม่ค่ะเข้าอ่ะ
มันมีแต่ปลา
ไม่ต้องเข้าอ่ะหนูไม่อยากเข้าไปอ่ะ
ไม่มีจระเข้เอลี่
ตูเขาจะเข้าไปในอควาเรียมเลยมั้งจระเข้
เหี้ยก้าวอีสัตว์ เราจะให้ไปทำไม
โอเคโอเคไปนี่ดีกว่าปลาคาร์ฟดูดนมยี่สิบก่อนเอลี่อยากให้ปลาคาร์ฟดูดนม
เอออีดอกไปให้ปลาคาร์ฟตอดควยจะสนุกอีก
อุบาท
อ่ะใครจะใครจะดูก็ดูใครไม่ดูไม่เป็นไร
ใครไม่ดูก็ต้องดูมันมาถ่ายรายการไม่ได้
รายการมันโหได้ด้วย
อยู่ในบ้านไม่ต้องมาสิ
ทุกคนอีดอก
ขอให้มาถ่ายรายการไม่ใช่มาเฉยๆเขาให้มาให้ถ่ายให้ประชาชนเขาดูอะไรตัวรีบเดินแล้วเขาจะโชว์แล้วมัวแต่รักช้าลีลาเนี่ย
มันเป็นภาพติดตา
ปิดตาไม่เห็นจระเข้เลย
แล้วจะไปทำเหี้ยอะไรล่ะ
จะบ้า
ไม่ไปนะข้ามตรงนั้นไปจระเข้เต็มบึงเลยค่ะ
เดี๋ยวกลับมา
เลย อีเมกยา
โชว์แล้ว
อีเมกพี่อ้อมหนูไม่อยากไป
ถ่ายรายการหลับตา
เห็นไหมนะมึงแหกตาดูป้ายเขาเตือนน่ะ
อย่าลงไปในบ่อจระเข้มึงจะลงไปทำไม
เอ้ามันต้องเดินข้ามไหม
มันไม่หักหรอก มึงหลับตา
เนี่ยชอบคิดอะไรตื้นๆพี่อ้อมหนูไม่ไป มันเคยมันเคยขึ้นมา เคยปะ อีมิกเขาบอกจระเข้มันเคยเดินขึ้นมาตรงนี้ค่ะ
เขามีลวดไฟฟ้า
ไม่ไปอ่ะไม่อยากไปอ่ะ กลัว
เอียวกินจระเข้อิ่มหมดสระแล้วไม่เหลือแล้ว
มันชอบฝันร้ายแล้วนอนไม่ได้ เวลาเห็นแล้วมันนอนไม่ได้ฝันร้าย นึกออกปะ เหมือนเวลาคุณผู้ชมมองนะเอลลี่เนี่ยคุณผู้ชมก็ฝันร้าย ไม่ต้องต้องไม่ต้องใกล้มึงดูรูปปั้นตัวสีเขียวตัวน่ากลัวมากมันมองหน้าแล้ว
ที่ที่เคยไปดูอ่ะเขามีไม้ยีนี่ไม่มีเลย หน้าปาก
ลงตัวลงนอนไปแบบนี้ครับ
อยากถ่ายอย่างเงี้ย
นอนไม่นอนปากครับโบกมือบายบาย
เอาหัวเขาไปหรอ
ไม่เราจะกัดไปที่ปากแบบนี้ครับแล้วก็โบกมือบายบายกำมือใส่ปากครับ ยังยืนอยู่หรอ
เขามือวางไปที่ลิ้นเลยอ่ะ
ยังยืนก็เหมือนเดิมครับขอเสียงปรบมือหน่อย
พี่รถมา พอแล้ว
เคาะก่อน
ตอนนี้หมอจระเข้ของเรากำลัง เคาะเรียกน้องครับ น้องยี่หวาเราไม่ขยับเลยตอนนี้ตอนนี้หมอเราเหมือนจะพร้อมครับ จับตาดูให้ดีครับ เข้าไปวางยังไม่โดนครับยังไม่
แต่เรามีโชว์จากพระครูคุณครูท่าน
ครูนี่
ไป
เอ้ย
แกถ่ายรูปกันเร็ว
เอาเรียกอีปลาน้ำลึกมา
เร็วๆไม่มีแล้ว
โอ้ยไม่อยากเข้าไปเลยมืดอย่างนี้
ป่ะ
ว้าว
เอาว้าว แค่นี้แล้วจบเลยใช่ปะ
อ่ะมาไวๆเถอะจะได้ถ่ายให้มันเสร็จจะกลับไปบ้านเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงก็ถ่ายไปสิ
เดินมาเร็วๆเถอะค่ะจระเข้มา หรือมันกลัว
โตเร็ว
ทำเมื่อกลัว
เขาไม่เอาจระเข้มาไว้ในนี้หรอก
เอามาเร็วไม่มีจระเข้
อาจารย์ให้ถ่ายอะไรจะพูดอาจารย์ให้พูดอะไร
เดินเที่ยวเนี่ยแหละ มีอะไรไหมเลียวไหม มันเที่ยวแล้ว
ไม่มีไม่มี
มันมีกบ
ไม่มีเออมันไม่ออกมาข้างนอกไงไม่มี ไม่มีจระเข้ด้วยไป ตูนมันไม่มี
อุ้ยใจจะขาดแล้วอ่ะ
มันไม่
มันไม่มีมันเป็นอควาเรียม
นี่เขาเป็นคนพูดอยู่นี่
แล้วมันจะไปดูดูถึงไหนดูอะไร
นี่วนแค่นี้จบเลย
ไม่เร็วๆจะไม่อยากไปเห็นอุโมงค์ปลา
ถ้ามึงเดินเดี๋ยวมาเด้ง
มึงเคยเห็นอุโมงค์จระเข้เหรอ
มีมันอยู่ในอควาเรียมแบบนี้แหละคนหนึ่งนอนอยู่
อันนี้ก็จะเป็นแบบปลาหลากหลายนะคะ
ปลานาโซ่ปลาผีเสื้อกระจิบปลาสินสมุทรจักรพรรดิยายโตน
ไปทำก็ถ่ายถ่ายไปเถอะ
มาสิ ตูนมันไม่มีจระเข้
รายการเหลือสามคนแล้วฉันทำงานเพื่อแก
ไม่มีคือเขาไม่ไม่หลอกพี่เขาไม่หลอกหรอกมา
ไป
ปลาช่อนมาปลาช่อนมามาฉันอยู่นี่มาให้มันกัดฉันก่อนให้มันกัด เอาไงปลาช่อน ไม่ใช่ ปลาช่อนปลาช่อน
ตกใจเหมือนกัน
ปลาช่อน
ปลาช่อนยาง
ตอนนั้นถ้ามันมีจระเข้เดี๋ยวให้ฉันฉันให้มันกัดฉันก่อนเลยมา
มันไม่กัดหรอกแต่มันน่ากลัว
แต่มันไม่มีไง แกดูดิตัวมันจะอยู่ตู้ได้ไหมตู้ทางเนี้ย เอาเลย
มึงเดินไปลีลาดเลยอีสัตว์
โอ้ยเลิศจังเลยอ่ะปลาสดกินได้ไหม
ไม่ได้
อะไร
ไม่เอาแล้ว
อะไรอ่ะ
อ๋อ
อะไร
เชื่อไหม
ไม่เอาอ่ะ
อ๋อเชื่อไหมว่านี่เห็นพร้อมกันทุกคน
อย่างนี้ยายตูนอยู่ข้างนอกถูกแล้วป่ะเราเดินเลย
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ปลาชะโด อันนี้คือปลานิลเหรอ ปลาหางไหมอินโด
ว้าว กินไปเดี๋ยวหูยอ้วนจังเลย
ปังอ่ะ โอ้ปลาตัวใหญ่มาก
อุ้ยหน้าตาน่ารักมาก
อุ้ย คือชีเต่าทะเลเหรอ
มันเป็นเต่าบินกาแฟกดตู้ได้เลยค่ะคุณแม่ โอเค ขอบคุณค่ะเด็กๆบอกแล้วไม่มีใครเชื่อพวกเราว่าทั้งถนนเนี่ยเขาใส่ชุดเป็นสาวจีนแบบยาวแดงเถือกเลย
เราก็ต้องอินไปกับเทศกาลนึกออกปะเนี่ยเราก็แต่งตัวมาจีนเจ้าเล่าหูลาขนาดนี้แต่ว่าพี่เอิร์คคือ
เทศกาล จัดเต็มมากนี่
ฉันเป็นจีนสมัยใหม่
สมัยไหน
อุ้ยเป็นจีนฮ่องกงเป็นจีนฮ่องกง
สมัยนี้ ใช่จีนฮ่องกง
คุณแม่ขบวนตะการตายิ่งใหญ่ไพศาล
มากเพิ่งรู้ว่าที่แล้วว่าเขาเข้าใจว่าเป็นอีเวนต์แบบว่าช่วงหนึ่งของจังหวัด
ใช่เขาก็
ไม่ว่าว่าเป็นทั้งเส้นได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวจะมีแห่มังกร
ว้ายอยู่ข้างหลังสุดเหรอ
ก็ไม่รู้ไม่เคย
อ้าวแล้วใครจะรู้ล่ะทีเนี้ย
ส่วนใหญ่ฉันมาฉันก็ไม่ไป
เออเธอก็พูดไปก่อน
เจ้าถิ่นก็ต้องรู้ปะ
ถ้าพูดถึงนครสวรรค์ที่ถึงใคร
พี่ไฮ
ใครอภพร
โอ้ยอย่างนั้นต้อนรับพี่ไฮพระพรเลยค่ะ
อ้าวพี่ไฮ
อารมณ์เสีย สวัสดีค่
พี่
สวัส
ะ
ไฮผอมลงมากพี่อะไร
ดีค่ะ
ไอ เอฟ เหรอฮะ
พี่ไฮเป็นเจ้าของจังหวัดนครสวรรค์ไหมจริงๆไหม
ใช่จริงๆแล้วใช่ค่ะก็
แต่แต่งตัวเป็นคนเกาหลี
เออ
เออกูงงมากเลยมันเป็น
อะไรวะ
พอดีมีเชื้อลูกครึ่ง
จริงเลยนะ
แล้วไม่ใช่นครสวรรค์ธรรมดานะคะ
นิดนึง นครสวรรค์หวานหวานหวานหวา
หวาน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 
น
โอ้ยฉันว่าอีเนี้ยไม่ใช่ของจริง
อ้าวแล้วใครเป็นของจริงอ่ะ
ฉันว่ามีของจริงกว่านี้
ใคร
พูดถึงนครสวรรค์ต้องคุยกับนางฟ้าหรือเปล่า
วาย
นี่อ่ะเดี๋ยวเขาไปดูใกล้
เขาแต่งตัวกันอย่างนี้นะขบวนเนาะ
เหนื่อยไหมลูก
ๆขบวนเนาะสวยเนาะ
เขาเก็บ <laughs> เขาเก็บผมเก็บอะไรนะชุดเชิ้ตสวย
ไม่ตายสวยแต่งแต่งแต่งกี่โมง
แต่งหน้ากี่โมงแต่งหน้ากี่โมง
เจ็ดโมงเช้าค่ะ
เจ็ดโมงเช้าไม่ต่างจากเรา
เดินเริ่มเดินเริ่มก้าวออกมาเลยกี่โมง
หกโมงค่ะ
หกโมง
หกหกโมงเย็น
หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อแนนค่ะ
หนูมีความสุขไหมที่ทำตรงนี้
มีค่ะ
มีความสุขเนาะ
พูดดีๆมีความสุขยิ้ม
มีค่ะ
เออ
อุ้ย
อุ้ย อันนี้การท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเราดูดูใกล้ๆดีกว่าพี่มิก
ไม่ไม่ต้องนะถือแค่นี้ไม่ต้องถือก็ได้ค่ะพี่ไม่ต้องช่วยเขาก็หรอกแค่นี้
เฮ้ย
นะคุ้นๆนะ
พี่พี่น่าคุ้นมากเลยอ่ะ
อุ้ย
อีปลามังกรนี่ใครเนี่ยคุณแม่
โอ้โหลองพูดเป็นภาษาจีนไหม
อ๋อเราพูดเขาพูดไทยไม่ได้
จำเอาไว้นะ เฟยก็คือเฟย
ตั้งแต่เช้า
กุ้ยเฟยก็คือกุ้ยเฟย
เล่น
น้อยกว่าคำเดียวก็ต่ำกว่าหนึ่งขั้นละ
โอ้ย
ใบมาก
ตรงตรงช้างตรงตรงช้าง
ฟังนะกูเล่นกันตั้งแต่ศาลหลักเมือง
อ้าว ที่มาช้าเพราะไปซ้อมลิปซิงคำนี้มา
อ่า
สนุกมากๆเลยค่ะงานแห่ที่นครสวรรค์นะคะ
ต่างตำบลต่างผลิตภัณฑ์นะคะ
แล้วชอบการที่แบบว่าแต่ละขบวนก็จะมีแสงสีเสียงประจำแบบประจำบ้านตัวเองอ่ะ
ใช่
แบบว่าแบบว่าเป็นการ decorate ที่แบบแตกต่างกันออกไปอ่ะ
เราไปขบวน
คือเราอยากเดินขบวนมากแต่ไม่มีขบวนให้เราเราก็เดินเอง
ใช่ คุณแม่คะนี่จากไหนคะ อ๋อย้อนยุค ใหญ่มากเลยอะ
โอ้ยอลังการมากคุณแม่ก็แบบเวอร์มากอะแต่บอกเลยว่านี่แค่ส่วนเดียวเราจะยืนดูขบวนอย่างเงี้ยจนหมดเลย
พี่นาร์เขาเสร็จเที่ยงคืน
คือปกติงานเนี้ยจะหมดกี่โมงน้ำเพชร
ใช่ค่ะพ่อจะอยู่ประมาณตีสองค่ะแม่
คือคนนครสวรรค์ชอบแห่เหรอ
ชอบแห่มากเพราะว่าเป็นเทศกาลสำคัญของที่นี่
เออรถ
ใช่
ทุกบ้านทุกหน่วยงานก็แบบ
นี่
จัดขบวนมา
ใช่แล้วถ้าสมมติมังกรมาแม่ต้องเด็ดหนวดมังกรออกมาเป็นสิริมงคลใส่กระเป๋า
โอ้โหแล้วกว่ามังกรจะถึงตรงนู้นหนวด
มันมันจะเป็นเส้นเหมือน
เราเลยต้องอยู่ตรงขบวนไง
ไม่ หนวดมังกรหลุดหมดหนูว่าไปกังนำคลินิกอีดอก
lip sync ด้วย lip sync lip sync เออ
สวัสดีค่ะมังกรสิงโต
พี่คนดังนะรู้ปะเนี่ย
รู้ครับ
น่ารักอ่ะ
สวัสดีค่ะน่ารักจังเลยจับมือหน่อย
โอ้ยขบวนที่เรากำลังจะเห็นเตรียมกดไลค์กดแชร์เลยค่ะเบี้ยวแตกค่ะ
ไม่ถ้าเกิดคนไม่กดไลค์เนี่ย YouTube จะดับเลย
จะไม่ให้เห็นคนที่กดไลค์จะได้เห็นพุทต่อไป
ใช่
โอ้โห รู้แล้ว
ว่าไง
จุดเด่นของงานนครสวรรค์
ว่าอย่างเงี้ยมันถูกต้องที่สุดแล้ว
นี่แหละ
จริงฟ้าแบบเราก็ต้องคู่เทวดา
อยากมาทุกปีเลยว่ะ
เอาวันนี้เราแต่งเป็นอะไรกันบ้างคะ
แต่งเป็นธีมจีนนะครับตรุษจีน
คือเน้นหล่อนี่แล้วข้างหลังอะข้างหลังมีความเกี่ยวอะไรกับเราไหมหรือว่าเราเป็นคนนำขบวนเขา
เป็นขบวนเดียวกันกับ
เป็นขบวนเดียวกัน
อ๋อแต่เขาเป็นสปอนไง
เอออ๋ออย่างงี้คือถ้าเป็นที่อื่นเขาจะมีการถือแบบว่าเป็นป้ายป้ายยาวๆ
ใช่แต่นี่จะเป็นแบบมินิมอลแล้วเป็น
ใช่เป็นยุคใหม่คือถ้าผู้ชายหล่อคือไม่ต้องมีป้ายแล้วขายหน้าตาได้เลยขอบคุณค่ะ
ขบวนอะไรคะขบวนอะไร
มาเร็ว
มาเร็วออกเป็นม้าเป็นม้าจากสวรรค์เหรอคะ
โอ้
มาช่วยเนี่ยช่วยนี่หน่อย
อุ้ย costume ดีอันนี้ costume
พ่อลุยคนเดียวเลยเหรอ สู้ๆนะคะ ค่ะ มาเร็วค่ะ
ชุดดีอันนี้ชุดให้
เออ
อันนี้รุ่นใหม่
ฉันเป็นลูกหลานคนจีนบอกเลยว่าไปลงไปเทศกาลจีนอะไรมาเยอะ อันนี้ว้าวไฮ
ว้าวไฮสุด
เขานั่นคือเขา ขวางเขาเร็วๆก้าว หัวมังกรคือหัว
มันคืออะไรคะ อุ้ยขอบคุณนะคะ
โรแมนติกมาก
อยู่ในโพสต์ อะไรอ่ะ อะไรหลากหลายเหตุการณ์
งานยิ่งใหญ่มาก
บรรยากาศดีมาก
โอ้ย เวอร์มากเลยอ่ะ
ใช่
โอ้ยแล้วมังกรอยู่ข้างหลังเราวะ อุ้ยเวอร์มาก ได้มาแล้ว ผู้ชายเอามาให้
ใช่เดี๋ยวเรามาให้แล้วบอกว่าเดี๋ยวก็ห่วงจะมังกร
เขาบอกว่าดึงมาให้พี่นัทครับ
เตรียมตัวปังได้เลยเพราะว่าหนวดมังกรเนี่ยเป็นเรื่องของโชคลางที่ดี
หรอแต่ผู้ชายเรียกมาทำอย่างเงี้ย
ใช่ เอ๊ะ
โอ้ยเออโชคดีกว่าว่ะ
feel เลิศมากนะ
มาก
แล้วปูยิงอะไรพอดีเป๊ะ แต่เพิ่งรู้ว่าคนต้องวิ่งเหนื่อยมากนะ
รู้สึก ใช่
คนที่แห่ยอมรับเลยว่าเลิศ
คือเราเห็นว่ามังกรมีชีวิตแต่จริงๆมันคือการบังคับของคนที่แบบเขาต้องวิ่งอ่ะ
ใช่
ไอ้เจรู้ปะเมื่อกี้มันรู้สึกเหมือนอะไรรู้ปะเหมือนเราได้เขาดาวปีใหม่จีนด้วยกัน
แข็งแรงมาก มา เอาเป็นว่าวันนี้นะคะพวกเรามีความสุขมากๆดีใจที่ที่ได้มากับน้องลำเพชรด้วยเออ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นมา
เจ้าเทน
อ่ะมีอะไรแนะนำนครสวรรค์หน่อย
ดิ้นเป็นมังกรเลย
ก็นครสวรรค์ของเราอาจจะยังไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวแต่เป็นเมืองรองที่น่าเที่ยวมากๆนะคะก็อย่างเทศกาลนี้มีทุกปีนะคะปีหน้าก็มากันได้มากันได้เยอะๆเลยค่ะ
อ่า
อ่าขอบคุณน้องน้ำเพชรค่ะ
ถ้าไม่มีเทศกาลนี้สามทุ่มคนนครสวรรค์
หลับ
อ่ะพี่ต้นเป็นยังไงบ้างวันนี้วันที่พี่นัทมาช้าแล้วเห็นว่าคิดถึงมาก
โอ้คิดถึงตลอดเลยคิดถึงตลอดทางเลย
เออ
อยากเห็นอีนัทเอาหัวใส่จระเข้
อ้าว
ถ้าฉันอยู่ฉันทำเชื่อปะ อ่ะฉันจะไม่คอนเทนต์
เออ
แกคิดถึงฉันอ่ะพี่มิกเป็นยังไงบ้างคะนครสวรรค์ที่ไม่มีพี่นัทในครึ่งเช้า
จะเอาตัวเองเป็นจุดสน
smooth มากรายการ
แสดงว่าน่าเบื่อเขาเรียกว่าไม่มีกระตุกไม่มีกิมมิกไม่มีไฮไลท์พี่มิกหมายถึงว่าต้องมีพี่นัทตลอด
ไม่มีปัญหาพี่น้องบอกไม่มี
ชีวิตที่ไม่มีปัญหาคือชีวิตที่อ่อม
ใช่ค่ะสนุกมุกใหม่แต่ว่าพี่นัทมาปุ๊บมุกเก่า
เออ เขาเรียกว่าคลาสสิกเออกำลังจะหมายถึงว่านิสาเนี่ยคลาสสิกมากๆเป็นอะไรที่
ออกรถ
timeless
ออกรถถ่ายงานตรงเวลาเป๊ะหมดเลย
เอ
อ่า
อ
คืออีนัทจะบอกว่าตัว
อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรปะมันเป็นชีวิตที่มันน่าเบื่อ
น่าเบื่อ
มันคาดเดาได้ ไอแคร์เป็นไงบ้าง hiwwhee ครึ่งแรกที่มีพี่นัท
คือเรียกว่าเรียกได้ว่า flow แล้วก็งานเข้าเยอะมากเอเจนซี่ติดต่อมาเยอะมากๆเลย
ก็เรียกได้ว่าอ้อมเงินทองก็ไม่ใช่จุดหมายความสุขและมิตรภาพคือสิ่งที่สำคัญในชีวิต
เยี่ยมจริงๆเลย
อ่ะกูมาหลังกู เอ็ม วี พี วันนี้หัวไวแล้วเพื่อนๆล่ะคะเหงาใช่ไหมคะที่ไม่มีนิสาในครึ่งแรกแต่ไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวทำอีกแน่นอน
อะไร
ล้อเล่น
เฮ้ยแกทำอะไรกันนะ
เออเอออยากเข้ามานะคะ
เดินตะลุยกินกันดีกว่าว่านครสวรรค์จะทำถึงแค่ไหน
โอ้
นี่เขาเรียกว่างานวัดโพแม่งานเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ขายอาหาร
มึงตัวเล็กมึงก็นำหน้าสิ
ตรงเนี้ยเขาเขาจัดอยู่ที่วัดโพโซนนี้เป็นโซนวัดโพเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าซอยวัดโพ
สวัสดีนะคะ
ซอยวัดโพก็จะขายอาหารกินขนมแล้วก็มีแบบยิงปืนยิงเป้า
อ๋อ เฟสทีฟมาก
เวลาที่คนดูแห่เสร็จก็จะมาที่ซอยนี้
แม่อยากกินสาหร่ายอ่ะชิมเลยชิมเลยชิมเลยกะเทยชัวร์เกียวโฮ
มันจะปอแปะปอแปะเนาะ
แกกินพวงองุ่นกันด้วยอ่ะ
แต่แต่
เป็นยังไง
แกเหมือนนางเงือกเลยเอลี่
อร่อยมากพี่มิก
ลิ้นเปิดเลยอ่ะ แซ่บมาก อร่อยมากหยุดไม่ได้เลยอ่ะ
มันแบบ
เอออร่อยมาก
อุ้ยเออกินไม่เป็นก็กินหน่อย
แกไม่กินอะไรฉันยังไม่เดี๋ยวตบไปปากจริง ฉันแพ้พวก
เดินเดินเดิน
สวัสดีค่ะ อุ้ยคุณแม่ พี่นันได้เปียลาวาเนี่ยสั่งมาหนึ่งละ
คนละครึ่งไหม
อุ้ยพี่นัน
อีดอก ไม่แบ่งใครเลย
แม่แค่พี่ไม่ได้กินสักคำเลย
อร่อยมาก
ไม่ทราบว่าจบมาจากสำนักไหนฮะขอดูฝีมือหน่อยฮะ สามดอกห้าสิบมีรางวัลทุกดอกครับ
มีคนนึงเก่งมาก
เก่งมากนะฮะ
เออน้องคนนี้คือฝึกฝึกกังฟูมาแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ
ใครให้ทายว่ามีคนหนึ่งนี้ฝึกกังฟูมาตั้งแต่เด็ก
ให้ทายว่าคือคนไหน
คนนี้ครับ
เออเอาไป
เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวผมจัดให้ฮะเดี๋ยวดูฝีมือท่านสักนิดนึง
ไอ้แฮตู้ตู้
หมดนี้เลยเหรอ
เป็นกำมือเลยฮะ
ไปไอ้แฮลุย
ข้างในฮะข้างในได้ฮะเราเป็นผู้หญิงเราต้องยืนข้างในครับ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
นั่นคือโดนจริงๆฮะโดนแล้วโดนแล้ว
พี่ไม่ยืนพูด
ผมโดนแล้วของผิดเป็นโคฮะเอ้า
ไอ้โง่นี่
เอาลองไอ้เหี้ยแบบว่ากูโง่ นี่แบบว่ากูโง่นะ ปาไปเซ็
คุณยังตีกันนะฮะ
มันเด้งกลับ
เดี๋ยวดูก่อนนะโอ้โหตายแล้วโอ้โหเป็นไง
เกาเกาด้วยเกาเกา
ลีลา
อ่า
หมดเรียบร้อยแล้วครับยี่สิบนะดอกนี้ไปแล้วฮะไปยี่สิบ
เด็กเด็กเด็ก
ถูกกระบอกได้นะฮะเต็มที่เลย
เฮ้ย
ลูกโป่งปลอม
ว้ายเทคนิคไม่ยากนะจับตูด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 ต้องจับตูดด้วย
ตูดอ่ะ
อุ้ย
เอาตรงนี้
ตายเลยความลับเปิดเผยหมดแล้ว
เขาทำนิ้ว
เอาแล้วที่ไหนเนี่ยเฮ้ย
ไม่รู้
เอาแล้วหมดร้านแล้วทีนี้เอาแล้วจับตูดนะจับตูด ดูดิดูดิ
เฮ้ยมันก็ปลา
จับตูดนะ
เขาปลาอยู่ในช่องนี้นี่ปลาไปเลย
เฮ้ยลูกโป่งด้วย
เฮ้ยมาแล้ว คนเดียวเลย
สนุก
จับตูดเดินแล้วจ้า แล้วมันไหลแล้ว หมดแล้ว ทุกดอกเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่แตกเลยเฮ้ยเอา ไม่เป็นไรกี่ดอกแล้ววะลืมไปหมดเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกดอกครับ
อ่าได้มาแล้วนี่
ก็มีแบบว่านอกจากของกินก็มีงานวัดงานอะไรอีก
เรื่อย
ต่างๆบ้านผีสิงก็มี
ๆหรอ
ใช่แต่ยังไม่เห็นนะ
โอ้ยแต่อยากเล่นนะ
โไปดูไหม
บ้านผีสิงอ่ะ
หนูอยากเล่นหนูอยากยิงปืนอ่ะ
ได้ไปยิงปืนก่อนได้
ไปยิงปืนดิเอแคร์
ยิงปืนไปยิงปืน